ชีสบรีนะครับจะต้องบอกว่าเป็นชีสที่มีรสชาตินุ่มนวลอร่อยนะฮะเขาเป็นชีสเนื้อนุ่มนะครับมาจากประเทศฝรั่งเศสทำจากนมวัวแท้ๆนะครับส่วนอันนี้มะกอกดำครับมะกอกดำต่างจากมะกอกเขียวยังไงมะกอกเขียวเนี่ยเขาเด็ดออกมาจากต้นตอนที่ยังไม่สุกดีมะกอกดำจะสุกกว่านะครับซึ่งมะกอกดำก็จะมีรสชาติมันๆอร่อยครับวันนี้ผมจะเอามะกอกดำมาสอดไส้ด้วยชีสบรีนะครับแล้วห่อในแป้งเปาะเปี๊ยะทอดให้เป็นเมนูเปาะเปี๊ยะมะกอกสอดไส้บรีครับ สะเด็ดน้ำมะกอกดำนะครับหลังจากนั้นก็ผ่าครึ่งใช้กระดาษซับให้แห้งดีหั่นชีสบรีเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็วางลงไปตรงกลางมะกอกดำครับ ผสมแป้งอเนกประสงค์กับน้ำเล็กน้อยเพื่อใช้เป็นกาวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราตัดครึ่งแผ่นแป้งเปาะเปี๊ยะสำเร็จรูปทาน้ำแป้งลงไปให้ทั่วครับจัดเรียงมะกอกดำที่ยัดไส้บรีลงไปแล้วห้าผล ม้วนแล้วก็ประกบให้แน่นดีตัดหัวท้ายแป้งให้สวยงามแล้วนำมาพักไว้ใช้ผ้าคลุมเพื่อไม่ให้แห้งครับทำซ้ำจนหมดครับ แล้วก็นำปอเปี๊ยะมะกอกสอดไส้บรีลงไปทอดจนได้สีเหลืองทองตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันพร้อมรับประทานแล้วครับเมนูอาหารม้วนง่ายๆแต่รสชาติอร่อยครับและนี่ก็คือปอเปี๊ยะมะกอกสอดไส้บรีครับ